ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาวันนี้เรามีโปรสามแถมหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นโปรที่ ดีที่สุดในรอบปีเสือของเราในการในการไลฟ์ครั้งแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นสามแถมหนึ่งปกติเนี่ยกล่องหนึ่งแปดร้อยเก้าสิบนะคะ ก็ได้ไปสี่กล่องเลยก็สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ